จิตของเราในหลายช่วงเวลา มักเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่าน ความคิดไม่หยุด อารมณ์ไหลวนอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ใจเหนื่อยและสับสน หลวงปู่ชา มักเปรียบจิตที่ถูกรบกวนเป็น น้ำที่ขุ่น เพราะถูกคนอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราอยากให้น้ำใส เราต้องหยุดคน ถ้าเราอยากให้ใจสงบ เราก็ต้องหยุดเข้าไปยุ่งกับอารมณ์
หนึ่ง จิตขุ่นเพราะเราไปยุ่งกับมันมากเกินไป เวลาความคิดฟุ้ง อารมณ์แรง แทนที่เราจะวาง เรากลับไปจับมัน คิดซ้ำ เพิ่มเรื่อง เติมไฟให้ความคิด ทำให้จิตยิ่งขุ่นมากขึ้น เหมือนน้ำในขัน ถ้าเราคนมันตลอดเวลา ตะกอนก็ฟุ้งขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเราวางขันไว้เฉยๆ ไม่แตะ ไม่คน ตะกอนจะค่อยๆตกลงสู่ก้น น้ำจะค่อยๆใสขึ้นเอง จิตก็เช่นเดียวกัน
สอง การปล่อยให้จิตวางเฉย ไม่ใช่ความเฉยเมย แต่คือปัญญา การไม่ไปยุ่งกับอารมณ์ ไม่ใช่การหนี ไม่ใช่การทำเป็นไม่รู้ แต่มันคือการรู้แบบไม่แบก รู้แบบผู้สังเกต ไม่ใช่รู้แบบผู้เข้าไปเกี่ยวข้อง นี่คือการฝึกสติในรูปแบบที่ลึกที่สุด เพราะใจที่ไม่เข้าไปแตะอารมณ์ คือใจที่กำลังตั้งมั่น
สาม ฝึกให้จิตตั้งอยู่เฉยๆด้วยลมหายใจ ง่ายที่สุดคือ กลับมาอยู่กับลมหายใจ รู้เข้า รู้ออก ไม่กด ไม่ดัน ไม่อยากให้สงบ ไม่กลัวว่าจะฟุ้ง แค่รู้ว่ามันเป็นแบบนั้น เหมือนเราเห็นน้ำขุ่น แต่ไม่ไปคนเพิ่ม พอนานไป จิตจะเริ่มนิ่งเอง ความคิดจะเริ่มแผ่วลง ใจจะมีที่ว่าง และเกิดความใส ความรู้สึกเบาอย่างลึกซึ้ง สี่ ปัญญาจริงๆ เกิดตอนเรารู้เฉยๆ หลวงปู่ชาบอกว่า ใจที่รู้เฉยๆ นี่แหละ คือใจที่มีปัญญา มันสามารถมองเห็นความจริงว่า ทุกความคิดเป็นเพียงสภาวะชั่วคราว เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา เหมือนตะกอนที่ตกลงไปอยู่ก้นน้ำ ไม่สามารถทำให้น้ำขุ่นทั้งขันได้อีกต่อไป
ใจที่สงบไม่ใช่เพราะไม่มีอารมณ์ แต่เพราะใจไม่ได้เข้าไปยุ่งกับอารมณ์ ใจที่ใสไม่ใช่เพราะไม่มีความคิด แต่เพราะใจเห็นความคิดเป็นเพียงสิ่งที่ผ่านเข้ามาแล้วผ่านออกไป ขอให้ตอนนี้ช่วยให้คุณหยุดค้นจิต และปล่อยให้ใจค่อยๆใสเอง เหมือนน้ำสงบนิ่ง พร้อมสะท้อนความจริงได้อย่างชัดเจน สาธุ